โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับโครงสร้างการผลิตในภาคการเกษตร ในระดับพื้นที่ หมู่บ้าน ตำบล โดยส่งเสริมให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในพื้นที่ สามารถวิเคราะห์ ศักยภาพและโอกาสวางแผนการผลิต ที่เชื่อมโยงกับความต้องการของตลาด มีตลาดรองรับที่ชัดเจน เพื่อจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ในการเข้าถึงแหล่งทุนจากสถาบันการเงิน ตลอดจนเข้าถึงนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่จำเป็น การทำการเกษตรที่ได้รับมาตรฐานเพื่อยกระดับการผลิตของตนเอง โดยใช้กลไกการบริหารงานระหว่างระดับพื้นที่ อาทิเช่น คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอ จังหวัด เป็นต้น และส่วนกลางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ซึ่งการดำเนินการทั้งหมดนี้เพื่อสร้างกลไกการมีส่วนร่วมตั้งแต่ในระดับพื้นที่ในการขับเคลื่อนและพัฒนาภาคการเกษตรให้บรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ของยุทธศาสตร์ชาติต่อไป ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อำเภอพร้าวได้คัดเลือกหมู่บ้านที่มีศักยภาพเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้ได้แก่ บ้านป่าแขม หมู่ที่สี่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่ห่างจากอำเภอพร้าวไปทางทิศใต้ประมาณ เจ็ด กิโลเมตร และห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ไปทางทิศเหนือประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับบ้านแม่แวน หมู่ที่ห้า ตำบลแม่แวน ทิศใต้ติดต่อกับบ้านร่มเกล้า หมู่ที่สิบ ตำบลแม่แวน ทิศตะวันออกติดต่อกับบ้านล้อง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่แวน และทิศตะวันตกติดต่อกับบ้านหนองบัว หมู่ที่หก ตำบลแม่แวน ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบลุ่ม สลับกับที่ราบสูงล้อมรอบด้วยเนินเขา มีสภาพอากาศร้อนชื้น อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบ องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดศูนย์แปด มิลลิเมตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำการเกษตร พื้นที่การเกษตรกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่เพาะปลูกไม้ผล โดยเฉพาะลำไยพันธุ์อีดอ ซึ่งบ้านป่าแขม อำเภอพร้าว มีเกษตรกรผู้ปลูกลำไยกว่า สามร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน มีพื้นที่เพาะปลูก สามพันหนึ่งร้อยสองจุดสี่สอง ไร่ โดยประมาณ เกษตรกรในพื้นที่มีการรวมกลุ่มจัดตั้งแปลงใหญ่ลำไย เกษตรกรมีการผลิตลำไยคุณภาพดีได้กว่าปีละ สามพันหนึ่งร้อย ตัน กระจายผลผลิตสู่ตลาดทั้งในและต่างประเทศ การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้รับการบูรณาการขับเคลื่อนร่วมกันหลากหลายหน่วยงาน เช่น สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเกษตรอำเภอพร้าว สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพร้าว องค์การบริหารส่วนตำบลแม่แวน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ นิคมสหกรณ์พร้าว ปกครองอำเภอพร้าว คณะกรรมการแปลงใหญ่ตำบลแม่แวน คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมจัดทำเวทีชุมชน เพื่อวิเคราะห์ศักยภาพของชุมชน ในการจัดทำและขับเคลื่อนแผนงานโครงการด้านการเกษตร ภายใต้แผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน โดยทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้านที่มีอยู่เดิม นำมาเพิ่มเติมข้อมูลด้านการเกษตร และปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน ที่มุ่งสู่เกษตรมูลค่าสูง เน้นแก้ไขปัญหาและพัฒนาด้านการเกษตร และส่งเสริมให้มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า พร้อมทั้งผลักดันโครงการด้านการเกษตรต่างๆ เข้าสู่แผนพัฒนาท้องถิ่น แผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัด และแผนพัฒนาจังหวัดตามลำดับ การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้านดังกล่าวนี้ เป็นการวางแนวทางการพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน ที่สร้างความหวังในการประกอบอาชีพการเกษตรที่มั่นคง มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขแก่คนในชุมชน